หอมกับกุ้งค่ะกุ้งกุ้งน้อยกุ้งฝอย
ต้นหอมกับกุ้ง อ๋อ กุ้งฝอยค่ะ ชุดนี้เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบ
สี่สิบค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ราคาสามสิบบาทนะคะนี่ น่าทานมากค่ะ เผ็ดพอดี โอเคค่ะ ไปต่อ
อืม อืมดีมากเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งแก่งคอยนะท่านผู้ชม วันนี้เราพามาแนะนำร้านอาหารนะคะ แบบ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวตัดนะคะท่านผู้ชมเคยเคยเคยทานกันไหมอ่ะแต่ว่าสำหรับตักเองยังยังไม่เคยเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปนะคะ ไปชมกันเนาะว่าวิธีทำแล้วก็การขายของคุณป้านะคะ ไปเลยจ้ากันไหมอะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณนะคะเอ่อจะเป็นแนวแบบ ข้าวเกรียบปากหม้อก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะจะสไตล์เป็นแบบรถเข็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เออวันนี้เรา พามาแนะนำแบบ ของโบราณนะท่านผู้ชมนี่นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ชมกันนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม อืม อ๋อแล้วก็ตัดแบบนั้นค่ะ
คิวเยอะไหมคะ
อืมคือน่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม
สามจ้า เดี๋ยวออกมาเอา ขอบคุณนะ
ป้าสวัสดีนะจ๊ะ
สี่สิบ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตามสบายเลยจ้า
หนูว่าเผ็ดใช่ไหมลูก
อยู่นี่ป้าเปิดร้านกี่โมงอะคะ เริ่มเริ่มป้าเริ่มขาย
ประมาณบ่ายสามได้
บ่ายสามโมงเนาะ
เริ่มค่ะเขาเริ่มมากันแล้ว
อืม
บ่ายสาม
ถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะ
ของที่เขาหยุดขายกันก็เลยปิดเลยก็คงจะสามประมาณสามทุ่ม
จ้ะประมาณสามทุ่มค่ะท่านผู้ชมอืมไม่เกินสี่ทุ่มนะคะ
เกินไม่เกินสี่ทุ่มอะค่ะ อ่า
โอเคค่ะ แล้วก็ขายอยู่นี่วันอะไรบ้างอะคะ
ทุกวันค่ะ
ป้าอยู่นี่ทุกวันเลยเนาะโอ้ มาอุดหนุนได้ทุกวันค่ะท่านผู้ชม
มันเป็นตลาดโต้รุ่งทุกวัน
จ้า ก็คือจะมีแบบแบบไหนบ้างคะ ราคายังไงบ้างอะคะ
ก็สามสิบสี่สิบแล้วแต่ลูกค้าคือ
จ้ะ อืม สี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชม
อ่าสามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบนะคะ ตัวไส้นี่เป็นไส้อะไรอะคะคุณป้า
หมูค่ะหมูสับแครอท
หมูสับแครอท แล้วก็เครื่องเคียงจะเป็นถั่วงอกกับแตงกวาเหรอคะคุณป้า
ใช่ค่ะถั่วงอกลวกกับแตงกวา
อ๋อ
ค่ะ
ป้าจ๋าแต่ตัวน้ำราดเนี่ยเวลาเราทานเราเหมือนเป็นกุยช่ายเหรอคะ ขนมกุยช่ายเหรอคะ
คล้ายๆกันน่ะค่ะแต่มันจะต่างกันตรงที่เราใส่ซอสเรามาปรุงใหม่ปรุงเอง
อ๋อ จ้ะอืม
จ้ะ มันไม่ได้ต้มมาแบบดำๆ
ค่ะ
<chuckles>
วันนี้เราโชคดีนะท่านผู้ชมที่แบบ เออ ได้มาเจอนะ แล้วก็ถ่ายให้ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะว่าเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวตัดแบบโบราณที่นี่อะค่ะท่านผู้ชม มาอุดหนุนคุณป้าได้ทุกวันนะคะ
ป้าไม่ค่อยขายได้ทุกวันนะ <chuckles> จาก
จ้ะก็ อ่าก็
ป้า ถ้าโอกาสเจอก็เออ
โอเค เพราะว่าเราก็
ก็หยุดบ่อย
หยุดบ่อยเหรอคะ
ค่ะถ้าแต่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ
อืมถึงว่าหนูไม่ค่อยเจอ เสาร์อาทิตย์จะหยุดแน่นอน
อ่าใช่ค่ะ
โอเคค่ะ คุณป้าขายมานี่กี่ปีแล้วอะจ๊ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ขนมอันนี้ ยี่สิบปี โอ้โฮ
อืมขายจนลูกเรียนจบแล้ว
จ้ะ ขายจนลูกเรียนจบแล้วท่านผู้ชม
<chuckles>
นี่ค่ะตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งจะมีเป็นอะไรนะคะคุณป้า
ต้นหอมกับกุ้งค่ะกุ้งกุ้งน้อยกุ้งฝอย
ต้นหอมกับกุ้ง อ๋อ กุ้งฝอยค่ะ ทางนี้นะคะ
เอาเผ็ดทั้งสองเลยนะจ๊ะ
จะเป็นแบบปรุงซีอิ๊วดำค่ะท่านผู้ชม อืม แล้วก็เป็นพริกผงนะคะ นะคะ ของหนูเอาสี่สิบชุดหนึ่งนะคะ
จ้า
จ้า น้ำสีขาวเป็นอะไรอะคะคุณป้า
น้ำอาจาดดูเนาะ
อ๋อ
มีรสเปรี้ยวหวาน
ก็คือราดแบบฉ่ำๆไปเลยใช่ไหมคะเวลาทาน
ก็แล้วแต่คนชอบแต่ปกติก็จะราดแบบ
อืม ฉ่ำๆเลยอืม
ก็ เออฉุๆหน่อย
โอเคค่ะ
บางคนถ้าไม่ชอบน้ำเยอะก็คือนิดหน่อย <chuckles> แล้วแต่คนกินอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ แล้วแต่คนชอบค่ะท่านผู้ชม
อืม
ชุดนี้เท่าไหร่จ๊ะคุณป้า
สี่สิบจ้ะ
นี่สี่สิบค่ะท่านผู้ชมดูดิ เยอะนะคะ โอ้ แล้วก็มีพงมีผักให้อีกอะค่ะท่านผู้ชม นี่คุณป้าใส่ถุงแบบนี้ค่ะ หอมเจียวค่ะ
กระเทียม กระเทียมเจียว
อ๋อ กระเทียมเจียว มองมุมนี้ชัดๆนะคะ แต่ตรงนี้คือตลาดตรงนี้จะเป็นแบบเส้นเดียวนะคะ ในซอกตึกนะท่านผู้ชม ตรงโต้รุ่งตรงนี้นะคะ ถ้าขายดีๆนี่หนูว่าไม่ทัน
ใช่ส่วนมากลูกค้าจะ
แน่นอนค่ะ จะต้องสั่งไว้
ถาม ถามลูกค้า
<chuckles>
บางคนรอไม่ไหวก็คือ
จะต้องสั่งไว้ค่ะท่านผู้ชมเราไปเดินก่อนดีกว่านะ สั่งไว้ค่ะ สั่งคุณป้าไว้ก่อนแล้วก็เดินไปเดินก่อนนะแล้วค่อยมาเอา
ดีถ้าคนเยอะมาก แม่ค้าก็จะบอกว่า
นานใช่ไหมคะ <chuckles>
นานนะคะ ลูกค้า ลูกค้ารอไม่ค่อยไหว
จ้ะ
บางคนก็อยากกินจริงก็จะรอ
จ้ะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ละชุดนะคะ
ใช่
ใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ
ทีนี้คิว
อีกสองคิว
อ๋อ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นแบบน้ำน้ำราดนะคะ
เอาเผ็ดไหมคะ เผ็ด ไม่รู้ครบยังเนี่ย ก็นี่ไงมันอยู่ปากหม้อใช่ไหม
แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ราคาสามสิบบาทนะคะนี่น่าทานมากค่ะ
พริกนะคะ
เผ็ดพอดีค่ะ โอเคค่ะ อืม ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม สามสิบบาทนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นการลองแบบครั้งแรกนะคะ เออ นี่ สามสิบบาทคือแบบเยอะมากนะคะ นี่ ถ้าสี่สิบนี่คือแบบน่าจะไม่หมดนะคะ นะคะ ขออนุญาตแบบ เออ คนก่อนเนาะ คลุกเคล้านะคะ นะขออนุญาตยกนะคะก็ อันดับแรกเลยค่ะท่านผู้ชม เยอะมากค่ะสามสิบ โอ้โหนี่ค่ะ เยอะจริงๆค่ะไปจากคำแรกของการชิมก๋วยเตี๋ยวตัดนะคะ เตี๋ยวตัดโบราณนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไปจ้ะ อืม อืม คือดีมาก เส้นคือดีมากค่ะท่านผู้ชมคือแบบตัวแป้งนะคะคือเหนียวนุ่มมากค่ะ แล้วก็มี texture ในการเคี้ยวนะคะแบบแตงกวากรุบๆอืม อร่อย อืมคือดีมากอ่ะ นี่ค่ะ
ยังอีกสองอันของหนูอะ
อืม คือสามสิบนี่คือแบบ เยอะมากนะท่านผู้ชม อืม อืม ปกติคุณป้าเขาไม่ได้มีที่นั่งนะคะก็วันนี้เราขอคุณป้าเนาะ อันนี้เป็นตัวเส้นนะแล้วก็ ตัวไส้คือแบบคือดีมากเลยค่ะ อืม เยอะ คืออารมณ์เหมือนแบบ กินก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะอืม แต่น้ำตัวน้ำราดอะ จะบอกว่าเหมือนแบบ มันจะเหมือนขนมกุ้ยช่ายมันก็ก็ไม่ใช่ค่ะท่านผู้ชม ต้องมาลองนะคะ อืมอืม อร่อยเด็ดมาก ตลาดที่นี่ของทานเยอะนะท่านผู้ชม คือก๋วยเตี๋ยวตัดก็คือแบบ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่หาทานยากนะคะ ส่วนมากเอ่อที่ตลาดโต้รุ่งเนี่ยจะเป็นแบบ ของแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีขึ้นไปนะท่านผู้ชมหรือของมันที่แบบขายมาแบบมานานแล้วเนาะ อืม อร่อยมากท่านผู้ชมแล้วก็คุณป้าให้เยอะมาก นะคะ อืม อืม ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวโบราณตัดนะท่านผู้ชมมาได้เลยนะคะที่ตลาดโต้รุ่งแก่งคอยนะคะป้าจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะป้าจะเปิดร้านประมาณ
อาทิตย์นะ
เอ่อ สี่โมงเย็นนะคะถึงประมาณสามทุ่มเนาะอืมยังไงก็มาอุดหนุนกันนะคะก็
เอายี่สิบบาทชุดหนึ่งครับแล้วก็สามสิบบาทชุดหนึ่ง
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อยมาก
ก็หนูไม่เอาถั่วงอกนะ